เข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สายมูทั้งหลายไม่พลาดเช็คดวงชะตาของด้วยเองซึ่งทางด้านหมอบอยเคลียร์ชัดนักพยากรณ์ดวงชะตาชื่อดังเปิดคำทำนาย ห้า ราศีดวงดีครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปลี่ยนภพภูมิขึ้นแท่นตระกูลเศรษฐีใหม่จะมีราศีไหนบ้างมาดูกัน ราศีเมษ ดวงดีขึ้นหากลองมองย้อนกลับไปปีที่แล้วหรือว่าช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมานั้นมีไปหามากมายแต่ว่านับจากนี้เป็นต้นไปในช่วงครึ่งปีหลังเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นความโชคดีในเรื่องของการงานทำอะไรก็สำเร็จมีโอกาสมีลู่ทางเพิ่มขึ้นแต่ต้องระวังเรื่องความกดดันและความรับผิดชอบการเงินจังหวะดวงดาวส่งผลในเชิงความก้าวหน้าหยิบจับอะไรก็เป็นเป็นทอง ราศีพิจิก ที่ผ่านมามีดวงดาวอุปสรรคอยู่ในราศีพิจิกแต่ช่วงครึ่งปีหลังเป็นต้นไปดาวร้ายๆย้ายออกดาวดีๆกำลังจะมาช่วยเหลือส่งผลดีเรื่องการเงินและหากใครกำลังรอคำตอบในเรื่องการเจรจาคุณกำลังมีข่าวดีใครทำธุรกิจมีหุ้นส่วนเป็นจังหวะโอกาสที่ดีอยู่ดีจะมาโปรเจกต์ใหม่ยื่นข้อเสนอมาให้เรียกว่าเนื้อหอมสุดๆราศีพฤษภ เป็นราศีที่ครึ่งปีแรกดีอยู่แล้วครึ่งปีหลังจะดีคูณสองเด้งดาวพฤหัสบดียังโคจรทับราศีพฤษภตลอดทั้งปีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งโชคลาภหนุนดวงชะตาทำให้ราศีพฤษภมีเกณฑ์ที่จะเป็นเศรษฐีเกิดขึ้นหลายคนดาวแห่งโชคลาภมาหาดวงชะตาของคุณแล้วลงมือทำเลยเป็นโอกาสทองในรอบสิบสอง ปี ราศีกรกฎ เป็นราศีดาวรุ่งดวงเด่นดวงครึ่งปีหลังดวงดาวยังส่งผลในเชิงความก้าวหน้าในเรื่องของทรัพย์สินโอกาสรายได้และเน้นพิเศษเรื่องโชคลาภมีโชคใหญ่หล่นทับเปลี่ยนเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงในช่วงครึ่งปีหลังแต่ว่าอาจไม่ได้มาในรูปแบบของทรัพย์สินเงินทองแต่ว่าอาจมาในแบบของฝากของขวัญหรือเครื่องประดับแต่อย่าหวังในเรื่องของโชคลาภอย่างเดียวให้พึ่งสติปัญญาการลงมือทำหยิบจับอะไรก็สำเร็จก็ปัง ราศีกุม มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะในราศีคนึงปีหลังมีจุดสำคัญเปลี่ยนแปลงหลากหลายอย่างที่ส่งผลให้ฟื้นดวงชะตาเปลี่ยนภพภูมิก็ว่าได้ใครอยากมีบ้านรถทรัพย์สินขนาดใหญ่ก็เป็นจังหวะส่งผลดีที่จะมีได้เรียกว่าดวงเปิดดวงปังในช่วงครึ่งปีหลัง